สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่ป้าน้าอา ชาวสวนชาวเกษตรทุกท่านนะคะ พบกับช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่เช่นเคยนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงของแตงกวานะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้แนะนำวิธีการปลูกแตง แล้วมาคลิปที่2เราก็มาบอกวิธีการใส่ปุ๋ย มาคลิปนี้เป็นคลิปที่3ถึงเวลาที่เราจะทำค้างของแตงกวาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมา พาพี่ป้าน้าอามาทำค้างแตงกวาของเรานะคะ มาดูว่าเราจะทำยังไง จะลงทุนเท่าไหร่ในการซื้อตะข่ายซื้อเชือกนะคะสำหรับผู้ที่เคยปลูกแตงก็จะรู้เรื่องในการทำค้างแล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้เราจะมาทำให้พี่ป้าน้าอาดูสำหรับมือใหม่ผู้ที่สนใจอยากทำเกี่ยวกับแตงกวานะคะสำหรับแตงกวาเป็นพืชที่อายุสั้นนะคะ ทุกคนสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกเวลานะคะ แล้วอีกอย่างขายง่ายด้วยค่ะทุกคนสำหรับแตงจะมี2สายพันธุ์ มีแตงล้านซึ่งเขาจะมีลูกที่ใหญ่ เถาของแตงก็จะยาวด้วยนะคะ แต่วันนี้เราปลูกแตงกวานะคะ ทุกคนแตงกวาจะลูกเล็กๆ รับประทานง่ายและกรอบอร่อยด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะทำค้างยังไงนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่ให้เจริญเติบโตได้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะทำค้างเพราะว่ามือของแตงเขาจะ กำลังจะเลื้อยขึ้นค้างแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคนมารู้จักกับเชือกของเราอุปกรณ์ของเราที่เราจะทำค้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชือกไนล่อนนะคะ ทุกคนจะเป็นม้วนละ100 บาทนะคะ ขนาดของเชือกมีขนาด3 มิลลิเมตรนะคะ เราจะใช้เชือกอยู่ที่2ข้างด้วยกันคือข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ทุกคนจะเป็นเส้นขนาดนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตะข่ายค่ะทุกท่าน ตะข่ายตัวนี้ ม้วนละ100 บาทเช่นกันนะคะ มีเชือกต้องมีตะข่าย เพราะว่าเราจะใช้ควบคู่กันนะคะ ทุกคน สมัยก่อนจะไม่มีตะข่ายแบบนี้นะ เราจะทำค้างด้วยไม้ไผ่ ก็ได้นะคะ ทุกคน ตัวนี้เราจะปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราปลูกขายเองค่ะทุกท่าน เราจะปลูกแค่4แถวด้วยกัน โดยที่แปลงนี้เราจะเป็นแปลงทดลองทุกอย่างให้พี่ป้าน้าอาเราได้เข้ามารับชมและหาข้อมูลดีๆสำหรับการทำสวนแตงนะคะ ตอนนี้เราใช้วิธีการขุดหลุมนะคะ ใช้เสียมขุดหลุมลึกพอประมาณที่ จะทำให้ไม้ไผ่ของเรา อยู่ตัวนะคะ เวลาเราเอาไม้ไผ่ลงไป ก็จะทำให้ไม้ไผ่ของเราไม่เอ็นเอียงนะคะ เอาลึกพอประมาณค่ะทุกคน ระยะห่างของการ ตั้งหลักจะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ เราจะทำ3 เมตรด้วยกันค่ะทุกคน จะขุดหลุมประมาณนี้นะคะ ช่วงที่เหมาะในการทำค้างแตงก็คือแตงอายุได้ประมาณ 15 วันกำลังทำพอดีนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่านานกว่านั้นแตงของเรา จะออกมือนะคะ จะเป็นการทำค้างยากมากในการที่เราจะดึงตะข่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำค้างก่อนที่มือของแตงจะเลื้อยออกมานะคะ อายุของแตงก็ตามที่เห็นในภาพนี้นะคะ ต้นของแตงเราจะโตขนาดนี้ทำค้างได้เลยนะคะทุกท่าน แต่ถ้ามีเวลาก็ทำตอนที่แตงอายุแค่ 10 วันก็ทำได้นะคะทุกคน ในระหว่างที่รอคุณพ่อขุดหลุมเสร็จ จิ๋วแจ๋วก็ได้พรวนแตงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ รากของแตงได้เดินสะดวกนั่นเองนะคะทุกคน เรามาดูไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ตัวนี้เราจะตัดเป็นท่อนนะคะ ท่อนละ2เมตร50นะคะ ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราจะต้องการยาวหรือสั้นเท่าไหร่นะคะ การที่เราตัดยาวก็เพื่อที่จะถ้าเกิดสมมุติว่า แตงหมดอายุเราก็รื้อแตงออกสามารถปลูกถั่วได้นะคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวของเราจะใช้ไม้ที่สูงนะคะ เราต้องตัดเผื่อที่จะปลูกถั่วด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเคล็ดลับของจิ๋วแจ๋วเขานะคะ ทุกท่านจะทำไม่เหมือนกันนะคะ นี่คือหลุมที่เราขุดไว้นะคะ ก็ลึกพอประมาณที่จะทำให้ ไม้ไผ่เราไม่เอ็นเอียงนะคะ ทุกคน พอเอาลงหลุมแล้วเราก็ใช้ดินกลบนะคะ ใช้ไม้ตอกดินลงนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะทำให้หลักของเรา แน่นหนาไม่เอ็นเอียงในขณะที่ลมพัดนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ การทำค้างแตงก็จะคล้ายๆกับการทำค้างถั่วทุกอย่างนะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่าค้างถั่วของเราเราจะใช้เชือกเส้นเล็กๆโยงขึ้นไป บางครั้งก็จะเป็นตาข่ายเช่นเดียวกับแตงก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ชนิดไหนนะคะ ทุกคน จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย วันนี้เป็นวันปิดเทอมนะคะ ได้มาช่วยงานของคุณพ่อคุณแม่ทำในสวนนะคะ ทุกคน การทำงานในสวนเราต้องทำช่วงเช้าๆ จะได้ไม่ แดดร้อนนะคะ ทุกท่าน อากาศจะได้ดีนะคะ พอเราทำหลักเสร็จก็จะมีการนำเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผูกไว้ในหลัก แรกค่ะ ทุกคนผูกให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็โยงไปตามที่ หลักของแตงของเรานะคะ โยงไปถึงหลักสุดท้ายอีกตรงข้ามกันนะคะ ทุกคน หลักแรกเราก็ผูกมัดไว้แล้วก็เดินไปอีกสุดท้ายแบบนี้นะคะ เราจะโยงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราใช้เชือกไนล่อนที่เราเตรียมไว้สอดใส่ตาข่ายตัวนี้นะคะ ซึ่งตาข่ายตัวนี้จะ จะโยงไปกับเชือกของเราจนสุดสายของค้างแตงนะคะ ทุกคน จะทำลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มัดให้แน่นเลยค่ะทุกท่าน ผู้ที่เคยทำค้างแตงก็จะดูไม่ยากเลยนะคะ ในการที่เราจะทำค้างนะคะ อาจจะเข้าใจง่ายกว่าสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่ผู้ที่ดูรายละเอียดยังไม่ครบก็สามารถดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน เราก็จะสอดใส่ตะข่ายทั้งสองข้างด้วยกันนะคะ ข้างบนสอดหนึ่งข้างล่างก็สอดอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตะข่ายเราจะมีช่องสอดอยู่สองข้างนะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าแตงของเราถ้าเกิดดึงไม่ระมัดระวังแตงอาจจะตะข่ายอาจจะโดนแตงของเราได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดเชือกไว้ทุกหลักเลยนะคะ ทุกคนมัดให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแตงของเราเจริญเติบโต เถาของแตงเขาจะเลื้อยออกมาจะรับน้ำหนักไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเรามัดไม่แน่นนะคะ จะทำให้หลุดลุ่ยลงมาได้นะคะ พอเรามัดข้างบนเสร็จเราก็มัดข้างล่างด้วยนะคะ ทุกท่านให้มัดทุกๆหลักเลยนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคนการทำค้างก็ทำไม่ยากค่ะสำหรับผู้ที่รู้วิธีการทำยิ่งจะง่ายมากนะคะ ทุกคน เราปลูกแตงแค่4แถวเท่านั้นเราจะซื้อเชือกกับตะข่ายหมดเงินอยู่ที่300 บาทนะคะ แล้วตะข่ายก็ยังเหลืออยู่นะคะ ทุกท่านตะข่ายก็ยังไม่หมดนะคะ เราสามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะ ผลสรุปออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนวิธีการทำค้างแตง ไม่ว่าจะเป็นแตงล้าน แตงกวาหรือถั่วฝักยาวก็ทำเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทุกท่านสามารถเอาไปปฏิบัติตามได้นะคะ หลังจากที่เราทำค้างเสร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราจะรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินพ่นสารกำจัดแมลงด้วยนะคะ แตงของเราก็จะเจริญเติบโตนะคะ ผ่านไปพอเราทำค้างเสร็จมือของเขาก็จะเลื้อยขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ทุกท่าน เราจำเป็นต้องทำค้างก่อนที่มือของแตงจะเลื้อยนะคะ เพราะว่าพอเราทำค้างเสร็จเขาก็จะเลื้อยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเลื้อยโดยที่เราจะไม่ได้จับของเขาขึ้นมาเลยค่ะทุกคน วิธีการรดน้ำเราก็จะรดเฉพาะตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆนะคะ การให้น้ำช่วงแรกเราจะให้ทางสายยางนะคะ ทุกคนเราจะยังไม่ให้สปริงเกอร์นะคะ เพราะว่าสปริงเกอร์จะทำให้วัชพืชเกิดได้ง่ายนะคะ ตอนนี้แตงของเรายังไม่โตพอที่เราจะติดสปริงเกอร์นะคะ ก็รดแบบนี้ไปเรื่อยสำหรับผู้ที่ต้องการรดแบบฝักบัวก็ได้นะคะทุกคนแต่ทางเรา รดแบบง่ายๆคือใช้สายยางนะคะ ตัวนี้เริ่มมีหนอนแล้วนะคะทุกท่านใบของแตงจะเป็นรูแบบนี้แสดงว่าหนอนเข้าไปในยอดของแตงแล้วนะคะต้องพ่นสารกำจัดแมลงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งร่วมด้วยยาหนอนนะคะ คลิปต่อไปเราจะมาเสนอยาหนอนยากำจัดแมลงนะคะ ติดตามรอผลงานของเราไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านทางจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยจะพยายามสรรหาสิ่งดีๆมาฝากพี่ป้าน้าอาทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต่อไปคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ